เข้ามาสี่ทีมมาชิงชนะเลิศชุดนี้ทำคะแนนมาอยู่อันดับที่สี่ทำการแข่งขันเป็นคณะแรก
สวัสดีคุณราชันนะคะ
ทีมของสุวัฒน์ก่อสร้าง ทำคะแนนไว้
สวัสดีคุณธงชัยอะค่ะ
หนึ่งพันสามร้อย คะแนนตัดทิ้งนะครับเริ่มที่ scoreboard
วันนี้เป็นรอบชิงชนะเลิศนะคะ
สามศูนย์นู่นเลยผู้ชม
บางทีแอดมินอาจจะไม่ได้ทักทายใครบางท่านก็ขออภัยด้วยนะคะแอดมินเป็น
รายนามผู้เล่นหมายเลขหนึ่งคุณปิยภูลเย็น
กรรมการด้วยนะคะใส่คะแนนด้วยนะคะ
ศิรกุล หมายเลขสองครับคุณนิลพัฒน์คำศรีสุข ผู้เล่นหมายเลข สามพันจ่าอากาศเอกอุทัยวุฒิแก้ว
วันนี้ที่สนามมีลมนะคะมีลมนิดๆนะคะบอกบอกไว้เลยนะคะวันนี้ที่สนามมีลม
มะยม ผู้เล่นหมายเลขห้าคุณสิทธิโชค
แอดมินน่ารัก
ชัยรัตน์หรือว่าคุณช้าง
จีบไหมฟาฮัดจีบไหม
ผู้เล่นหมายเลขหกคุณสหพัฒน์
สวัสดีนะคะอบตน้องคุณวีรพงษ์แย้มเทศนะคะ
อบสม นักเอาละนักแกะผู้เล่นหมายเลขเจ็ด
อบตจากวังบัวนะคะ
วีระลักษมีแข
สวัสดีพี่กบธีรวุฒินะคะเกิดเจริญนะคะ
ผู้เล่นหมายเลขสิบดาบตำรวจพัชรพล สอนพันธ์ครับผู้ชมอ่ะ วอร์มสองนาที รอบชิงชนะเลิศวันนี้ก็ถือว่าประสบความสำเร็จไปขั้นหนึ่งแล้วสำหรับรอบคัดเลือกนะพี่สุวัฒน์นะวันนี้กราบขอบพระคุณนะครับ
เห็นป้ายคะแนนไหมคะ
พี่สุวัฒน์คุณนายทีมงานมากันก็
ทางมุมทางมุมจอจะเป็นป้ายใส่คะแนนนะคะ
เยอะผู้ชมวันนี้กองเชียร์ชุดนี้
เราได้ดูคะแนนไปพร้อมๆกันเลยนะคะ
แชมป์มีอะไรบอกนะพี่วัฒน์นะผมบอกเลย
บางทีแอดมินไม่ได้บอกนะคะ
คณะสุดท้ายไม่ต้องดูครับวันนี้ ชุดผู้หญิงล้วนๆจัดให้เลยอ่า อาจารย์จุกสู้ผู้หญิงผู้ชม วันนี้ผมกล้าพูดในวัดเลยนะนี่พูดเรื่องจริงใครแพ้ผู้หญิงนะครับงานที่ผมจะจัดแล้วผมจะเชิญนะไม่ได้ไปแน่นอน
สวัสดีค่ะสวัสดี สวัสดีทุกท่านเลยนะคะสวัสดีทุกท่านเลยนะคะ
ถ้าแพ้นะผมพูดไว้ตรงนี้เลย ไม่ได้ขู่นะครับนี่เรื่องจริงเพราะพวกคุณผู้ชายทั้งนั้นถ้าแพ้ผู้หญิงก็ต้องเลิกนะพี่วัดนะต้องยุบผมบอกให้ต้องยุบทีมอ่ะ อ่า ช่วงนี้เราห้องไรแห่งกันด้วยใครจะเป็นกาวใจวะเนี่ยไอ้โกใช่ไหมโกก็ไม่ค่อยดีช่วงนี้ เอาเถอะ อ่า เอาครับพี่ใหญ่กินให้สบายใจเลยวันนี้
พี่บัญชาบอกว่าวันขอโทษทีวันนี้ติดธุระด่วน
อ่าไม่เป็นไรครับเอาไว้โอกาสหน้าครับพี่บัญชาใช่ไหม บัญชาผู้ชมพ่อของ
สวัสดีคุณนัท
พ่อตาของอนันต์บุญนาค
นลินนะคะ
อ่าอ้นศรีพันธ์นะครับเป็น เอฟ ซี ผมวันนี้นัดผมว่าจะมาที่นี่แต่วันนี้ท่านติดภารกิจ
สวัสดีคุณสุภโชคนะคะสวัสดี
ฉันจะเอาเหล้ามาให้เอาโอ้เยอะแยะผู้ชมผมก็กะว่าจะฝากเนื้อฝากตัวเป็นลูกบุญธรรมแก่
ไม่ได้บอก
โอ้โหมีลูกเป็นดาราสองคนผู้ชมคนเรามันไม่แน่นะ อ่าพิสุวัฒน์เคมีอาจจะตรงกันอ่า เปิดพินัยกรรมมาโอ้โห รวยไม่รู้เรื่องล่ะโดยเฉพาะประธานวิสูตรนี่ก็กำลังจะล่างพินัยกรรมอาจจะมีชื่อผมติดอยู่ด้วยก็ได้ อ่าเอาละเตรียมตัวนั้นหนึ่งนาทีไว้หนึ่งไว้วันนี้กติกาเหมือนเดิมนะครับโอ้โหแล้วช้างยืนพระเอกเลยนะวันนี้ ใครไม่ทันข้าวเชิญโอ้โหวันนี้พุพระพุพระเมื่อคืนแชมป์ตกเป็นของ
สวัสดีคุณสุภชัยนะคะลีเทียนนะคะ
จังหวัดสิงห์บุรีนะครับ สิงห์บุรีมาลัยฟู้ดส พันหนึ่งร้อยห้าสิบห้า ขอเสียบกอ อันดับสอง สองพันกับอีกห้าแต้มทีมสิทธิวราพร โอ้โหผู้ชมวันพรุ่งนี้มาดูมาชมนะครับท่านอบต.นรงค์บอกว่าให้เอาปากกามาด้วยเพราะว่าพรุ่งนี้นะครับท่านสสสุภโชคศรีสุขจรสสเขตหนึ่งพร้อมด้วยท่านนายกจิรวัฒน์สะสมทรัพย์ แล้วก็พร้อมด้วยครอบครัวนะครับนำโดยคุณวิลาสินีสะสมทรัพย์
สวัสดีค่ะลูกหลานหลวงพ่อโตนะคะ
มาดูมาชมนะครับมามอบรางวัลทีวีตู้เย็น
สวัสดีทุกท่านเลยนะคะ เดี๋ยวกำลังจะเริ่มแล้วนะคะให้นักกีฬาได้วอร์มแป๊บหนึ่งนะคะ
พัดลมให้กับ พี่น้องที่มาเที่ยวงาน วัดบางช้างเหนือวันพรุ่งนี้เป็นคืนสุดท้าย ปีนี้จัดกันทั้งหมดหกคืนนะครับเพราะว่าพระเดชพระคุณหลวงพ่อเรื่องสมณศักดิ์
แอดมินอาจจะไม่ได้อ่านชื่อครบทุกท่านนะคะ
เป็นเจ้าคณะจังหวัด
ก็ขออภัยด้วยนะคะแต่ก็สวัสดีทุกท่านนะคะ
เป็นรองอยู่ประมาณไม่กี่เดือนผู้ชมนะ นี่นะครับพระปฏิบัติดีผู้ชมวันนี้ก็กราบขอบพระคุณนะครับนมัสการพระเดชพระคุณหลวงพ่อ
สวัสดีคุณมนเทียนสร้อยทองนะคะคุณ นาวินเจริญสุขนะคะสวัสดีค่ะ
ไว้ณที่นี้
สวัสดีค่ะ ถ้ายังไงใครเข้ามาแล้วรบกวนกดไลค์กดแชร์ให้เพจ
ท่านที่เข้ามาแล้วก็เชิญนะครับสำหรับ
โคศกบ้านลาดนิดหนึ่งนะคะ
ที่มาดูไลฟ์สดถ้าชอบกดไลค์ถ้าใช่กดแชร์วันนี้ขาดไม่ได้กับป๋าผมป๋ากลวันนี้แล้วก็หญิงจัดให้เลยนะป๋านะโอ้โหวันนี้นั่งหน้าเลยครับ เตรียมตังมาเยอะๆนะป๋านะวันนี้เอามาสู้กับประธานวิสูตรทีอ่า เอาละ มาดูมาชมกันเอาละพร้อมยัง อ่ะโค้ชสั่งยังไงโค้ชครับสั่งทีละคนครับอย่าแย่งกันสั่ง เออ พร้อมไหมครับเตรียมตัว นักกีฬาจับลูกพร้อม ปรบมือสักครั้งครับเริ่มทำการแข่งขันรอบชิงชนะเลิศวันนี้ มีสามคณะอยู่ข้างหลัง
สวัสดีค่ะ คุณธีรพัฒน์เกตนะคะ
เราเตะก่อนหนีก่อนบอกไว้เลย
เริ่มทำการแข่งขันแล้วนะคะสำหรับทีมสุวัฒน์ก่อสร้างนะคะคณะแรกนะคะ
เอาละมาดูกันเอา อย่าดิ้นอย่างเดียวผมบอกให้จุดนี้ถึงแชมป์ดี
วันนี้มีทั้งหมดสี่คณะ
เอาละตั้งมา เอาไว้หนึ่งไว้ให้เหมือนตอนซ้อมไม่เหมือนตอนนี้เรานั่งคุยกันมาในรถ
เห็นคะแนนไหมคะเห็นสกอร์ใส่คะแนนไหมคะ
ว่าวันนี้ทีมเราจะไม่มีพูดมีว่ากันมีแต่ยิ้มกับหัวเราะและแก้วนะฮ่าฮ่าฮ่าสบายวันนี้ละเอาไว้โกไว้ปลุกเล้านะโกนะไม่ใช่ปลุกระดมอ่า
จะอยู่ทางมุมจอนะคะ
สิบห้าแต้ม
เอ่ยชื่อ
โอ้โหวันนี้หัวหน้าสุวัฒน์ออร่าเป่งปังเลยวันนี้สงสัยสงสัย
ป้า เอ่ยชื่อพี่โกเลย
เอ อ
บางยักษ์แพ้คะแนนนี้
เอาละไว้เอาไว้ไฟบ่วงยี่สิบห้าเยี่ยมมากลูกแก้ว
มาเชียร์ มาเชียร์ มาเชียร์ด้วย
ลูกแก้วสิ่งไรจากนู่นเลยครับบางน้ำเปรี้ยวจะเชิงเศร้าโอ้โห เอาไว้แก้วเว้ยลุยวันนี้ละที่ใครที่มันที่ฉันมั่งละสองยี่สิบเอาไว้แกะมา ดักหน้าเท้าหมดเป้า ดูกันนะผู้ชมหน่วยก้านแต่ละคนวันนี้ไม่ผิดไม่แปลกอีกยี่สิบห้าเอาไว้แก้วไว้
ครั้งที่สอง
วันนี้ละครั้งที่สองยี่สิบห้าแต้ม
สวัสดีค่ะบางยา
เก้าสิบห้าอย่าลืมนะหิวโหยลอยลาผู้ชมตอนนี้พ่อค้ามาแต่หัวค่ำโอ้โหกุ้งย่างไอศครีมเพื่อสุขภาพไฟบ่องเต็มไปเลยไปเลยเข้าที่เข้าทาง
บางยาแมนยูชนะนะเมื่อคืนอ่ะ สวัสดีนะคะคุณสุพจน์ สวัสดีคุณสุนทรนะคะสวัสดีทุกท่านนะคะ
เอาละมาดูครับด้านนี้การแข่งขันตะกร้อลอดบ่วงสมโภชให้กับทางวัด
ตอนนี้หนึ่งร้อยยี่สิบคะแนนค่ะ
เป็นอะไรที่ว่ากันว่าคู่กันมายาวนานผู้ชมวัดบางช้างเหนือกับตะกร้อลอดบ่วงโดยเฉพาะทุกปีนะประธานวิสูตรนี่ผมประกาศทุกปีแล้วก็ช่วยเหลือเกื้อกูลกันมาไม่ว่าจะเป็นของในโรงครัวผู้ชมอ่าอัดฉีดลูกยอดแล้วก็จะเป็นสปอนเซอร์ให้ผมคืนละ สองสามพันทุกคืนผู้ชมกราบขอบพระคุณนะครับประธานวิสุทธิ์โอ้โหได้แต้มได้แต้ม
ไฟบ่วง
ลุยไปเลยไปเลยเอาละครั้งที่หนึ่งหมายเลขหนึ่งเอาละว่ายี่สิบห้าโอ้โหวันนี้เปลี่ยนแผนผู้ชมเล่นลูกตีนก่อนเลยครับแปลกลับไปจับปุ้มเอาไว้จ่าใจเย็นจ่าไม่ต้องรีบเราก็ดึงในตองอู เหมือนกันสิบห้าคะแนนครับคุณช้างสิทธิชัยไอ้สิทธิโชคชัยรัตน์เอาเราไว้ลุยเลยเว้ย
หอมกุ้งเผา หนูสั่งไว้เรียบร้อยแล้วพี่เล็ก
มาบวกมือสิบห้าโอ้โหดูเนื้อดูตัวชุดนี้
กุ้งสดมากอร่อยมากเลยค่ะพี่เล็กน้ำจิ้มอร่อย
แม่พี่วัดไม่แชมป์ไม่รู้ว่าไงอะนะแม่สวยงามผู้ชมไฟบวงยี่สิบห้า เอาละตั้งแพ้ใครไม่เท่าไหร่นะพี่วัดแต่จะแพ้ภัยตัวเองแม่ชุดนี้ละผู้ชมห่วงเตะอย่าห่วงด่ากันผมว่ารอดแน่ เอาละวันนี้ละไปได้ไปได้ สิบเอาละช้างไปแม่วันนี้มาได้ชุดสวยด้วยผู้ชมงีเขียวเหนียวซับผู้ชมนี่ไฟห่วงเอาละขาไว้ ไปกับไปวิลัก
หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าค่ะ
ดักหน้าเท้าหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า
พี่อ้วนหัน
สาม
คะแนนมาหน่อยได้ไหม
นาทีเอาไว้โค้งหลังยี่สิบพี่อ้วนเอาท้ายเบอร์ห้าขยับบิดมานิดได้ไหม
ลูกอะไรอ่ะ
อ่าอ่านั่นแหละครับมันได้เข้าไลฟ์สดพอดีแฟนๆได้ชมด้วยกราบขอบพระคุณนะครับ อ่าอย่าไปพบกันที่วัดสันเพชรห้าคืนด้วยกันอ่าที่ข้างสนามฟุตบอลนะข้างโรงเรียนไปชมตะกร้อกันได้ อ่าขยับขยื่น
เห็นยังคะเห็น
ข้ามกลับไปอีกสิบคะแนนบอกเลยพี่วัดเชิญทุกทีมไม่เชิญทีมเดียวทีมที่เอโกเล่น แค่นั้นละข้ามเข้าไปอีก
เมื่อกี้หัว
เออค่อยๆค่อยๆแต่ข่าวว่าจะไปตั้งทีมตั้งคณะเองนะข้ามเข้าไปอีกใครจะไปก็ไปนะไปเถอะครับสองร้อยสามสิบพอพูดปั๊บตะวัดลุกปุ๊บเลยไอ้โก้ไปนั่งตรงอื่นมึงน่าจะเป็นคนซวยนะกูอ่ะนี่เอาละตั้งไว้ ไปกลับไปห้าเข้าที่เข้าทางเลยครับผู้ชมผู้เฒ่าผู้แก่วันนี้เมื่อยคอกันนิดเหม็นคอกันหน่อย
คนขับรถไม่สบาย
ไฟห่วงยี่สิบห้าหมายเลขหนึ่ง
ครั้งที่สอง
ใครยังไม่ได้ปิดทองรูปหล่อหลวงปู่จ้อยสิ่งที่พี่น้องชาวสามพันสักการะนับถือนะครับขอเชิญนะครับที่เวทีกลางก็จะเป็นการ
รอตะกร้อจบก่อน
แสดงของหนูๆน้องๆหัวเต็มของอำนวยการก็ยังรอแรงใจแรงศรัทธาจากพุทธศาสนิกชนคนใจบุญนะครับไล่ครั้งที่สองช่วงนี้ก็ขอเชิญนะครับไปทำบุญกันติดพระป่าลอยฟ้าช่วงเรามีชีวิตก็อย่างที่บอกนะผู้ชมนะช่วยกันติดช่วยกันเกาะเดี๋ยววายชนก็เราจะได้เหาะขึ้นสวรรค์ไปด้วยกันผู้ชมอ่าไม่มีใครอยู่ค้ำฟ้าไม่มีใครอยู่ค้ำโลกทั้งนั้นนะผู้ชม
ไหลครั้งที่สอง ตังในกระเป๋าเอาไป กระเป๋าตังแบมไง ไก่ไงเนี่ยร้านอยู่เนี่ยเดินไปซื้อดิ
ทุกคนต้องตายแต่จะตายวันไหนโอ้โหผู้ชมแต่ถ้าจะตายยังไงนะชุดนี้ขอให้ได้แชมป์สักงานนะครับในวันตั้งแต่ปีใหม่มานี่ห่างเหินนะ
เอาไป สองใบ เอาไปสองใบซื้อได้สี่อัน
วัดท่าพระก็ทำท่าทำท่าใกล้จะถึงฝันฝันเหมือนกันเอาไว้เป่าไว้ข้ามกลับมา เอาไว้เอาไว้มงเหมือนสันนิบาตแดกไงไม่รู้เบอร์เจ็ดกระตุกด้วยกระตุกดูดูดูนี่
เอาแบงค์สีเขียวไปซื้อได้สี่อัน
ช้าๆมงดีๆก็ได้รัศมีแขโขงหลังคล้ายๆนะผู้ชมนะ
เอาแบงค์สีเขียวไปสองใบซื้อได้สี่อัน
เอาผ้าโพกหัวนี่ชัดเลยไหล ไปกับไปหมายเลขห้า เอาละไหลสิบห้า สองร้อยเก้าสิบผมบอกได้เลยคำคืนนี้นะให้ผมคาดคะเนหรือว่าไฟเปล่าสิบห้าแต้ม
มองไม่เห็นเลยว่ะ
วันนี้ไม่ถึงพันสามแปดสิบแชมป์ยากผมเอาแค่นี้เอาแต้มเดิมนี้นะ อ่าสิบห้า ศูนย์สี่ศูนย์สี่เราเตะก่อนสิบห้าทำให้เยอะ เอาละห้าตั้ง
ไก่แล้วนะนะ
ไล่ก็ไปสิบห้า
จะเดินไปไหนนะ
ไหลเยี่ยมโอ้ สิบห้าแต้มไปแล้วไว้ไปแล้วเว้ยตอนนี้ประธานวิสุทธ์นั่งคุ้นคิดพิจารณาดูสิว่าเดี๋ยวมีเดี๋ยวมีมาวัดบางช้างเหนือผมบอกเลยไม่เสียหายผู้ชม
ไหลเต็ม
ไล่เต็มสหพัฒน์อบทบลุยเลยครับลุยเลยครับ มาเปล่าขยับขยื่นเคลื่อนตัวมาโอ้โหวันนี้ท้องฟ้าเป็นใจผู้ชมเอ้ยโอ้ โค้งหลังดาวตกหันลงไปโป๊ะพอดียี่สิบแต้ม ช้าไว้เอาละช้าไว้เตรียมที่เลยครับอ่านายเอเตรียมที่เลยวันนี้คุณนายมาสีสดเลยแม่เอาไว้ วันนี้เขียวเหลืองเหลืองหลองผู้ชมเอาละเออไฟเปล่าลูกแก้วพาฝันเต็มครั้งสุดท้าย
ไฟเปล่าเต็ม
เอาละว่าวันนี้เป็นการขับเคี่ยวกันระหว่างโอ้โหภูธรหนึ่งคณะ
สามร้อยแปดสิบ
นครบาลสามคณะโอ้ได้ดูได้ดู โดยเฉพาะผู้หญิงคณะสุดท้ายผู้ชมไม่ดูไม่ได้สิบคะแนนได้แต้มไปเลยไปเลยเจ็ดนาทีเสร็จเสร็จสามร้อยเก้าสิบโอ้โห แต้มนี้ผู้ชมรับประกันคุณภาพ รับประกันคุณภาพ มีโอกาสพี่สุวัฒน์มีโอกาสไม่แชมป์ก็น่าคิดน่าคิดสิบห้าคะแนนผู้เล่นหมายเลขห้าสิทธิโชคชัยรัตน์
ครั้งที่สอง
หรือว่านัชช้างครั้งที่สอง เอาละตั้งไว้โอ้แก้วไว้สาบานได้นะว่าไปเนาะไฟบวกยี่ห้า เอาละจ้า ดักหน้าเท้าไว้โอ้โหจ่าเตะเหมือนแต้มนำเลยไปเข้าอย่างเดียวเลยสิบคะแนนเอาไว้เอาไว้ดูกันไปดูกันไปไอ้ที่วิพากษ์วิจารณ์ก็ให้มันเบาลงนิดนึงอ่าสิบห้าไหลสิบห้าคะแนนครับหมายเลขหนึ่งโอ้โหชุดนี้เอาละวะ สดกับบทเก่าไว้อึ๊บ
สี่ร้อยสามสิบ
ไหลกับไปจับบุ้มเอาไว้จันเดิมลุยข้ามกับไปพันจาอากาศเอกอุทัยวุฒิโอ้โหนิ่งนิ่งผู้ชมวันนี้มีโอกาสมีโอกาสจับบุ้มไฟบวงยี่สิบห้า เอาละตั้งไว้ ปับเพียบรวงมือแต่ละสามครั้งไหล เอาละตั้งแม่วันนี้ดูแต่ละผู้เล่นผู้ชมเอ้ยสายตาแต่ละคนได้ไหม
ไหลครั้งที่สอง
จับจ้องจดจ้องวันนี้ไหลครั้งที่สองยังไงต้องแชมป์ผมบอกให้
ไหลเต็ม
เออวันนี้แต่ละคนนะพี่วัดนะตั้งใจเป็นพิเศษฮึบสิบคะแนนเอาไว้
เต็มนะ
เอาละทำได้ทำไป ทำดีทำต่อไป ฮึบสิบ ไปกับไปนักแกะ โค้งยี่สิบเอาไว้หนึ่งโว้ยเหลืองสิบห้า ไก่และไก่และเจ็ดคนเข้าคู่ผู้ชม
เต็ม
ไหลเต็มยัง
เต็ม
ไหลเต็มครับผู้ช้าง อ่าถ้าเต็มถอดเลยดักหน้าเท้า ปับเพียบดีไปกลับไปนะแกะหมาบวงสิบห้า เอาละเช้าไว้ คุมไม่อยู่ไว้เป่าไว้ ไปกลับไป พับเพียบเปล่าโค้งยี่สิบข้างบวงรัศมีแขโค้งแม่จับปุ้มวันนี้ละอย่าทอดอย่าทอดมาดีเหลือเกินปึ๊บสิบ ได้นะสิบนาทีผ่านสี่ร้อยแปดสิบโอ้เป็นตัวเลขที่บอกเลยผู้ชมว่า อัตราต่อรองชุดได้น่าจะยืนหนึ่งผู้ชมถ้าสตาร์ทอย่างนี้นะสิบคะแนนครับสวัสดีครับมารยาทดีต้องหมายเลขสิบผู้ชมนี่เป็นตำรวจดาบชลดาบพัชรพลสอนพันธ์เป็นมาประมาณร่วมๆยี่สิบปีนะผู้ชมไม่เคยจับใครเลยที่เอาละตั้งไว้ นี่เช้าไว้เป็นไงพี่ใหญ่โอ้โธ่ตำรวจน้ำดีก็มีเยอะแยะไปไม่ใช่บ้านผมทำคดียังไปสอนน้องอยู่เลยบ้านลาดบ้านผมหัวสะพานไปไงเยี่ยมเออขยับดักหน้าเท้า เอาละเช้าไว้ สวยพลุก ไปกับไปไม่ได้ดึง โค้งโอ้โหจ่าเยี่ยมไฟบวงยี่สิบห้าโค้งหลังยี่สิบเอาไว้หนึ่งจัดการ ฟ้าปากเอาให้เป็นไงเอาไว้เอาแปะลุยไฟบวงเต็มปิยภูมิเย็นศิลกุล เอาไว้ไอ้หนุ่มพระรามสามหรือว่าหนึ่งกะทิลุยแล้วไว้โค้งยี่สิบแม่ถูกคู่วันนี้ใครจัดตัวให้ แม่วันนี้สุดยอดเป็นการวางตัวจัดตัวได้เยี่ยมยอดผู้ชมอ่า วันนี้นะโอ้โหดูครับผู้ชมเยี่ยมอ่าสิบคะแนนได้แต้มได้แต้ม เอาไว้เอาไว้ห้าร้อยสี่สิบยาวไปยาวไป สิบ เอาดัดตั้งใครจะแชมป์ค่ำคืนนี้เทศกาลงานปีวัดบางช้างเหนือรอบชิงชนะเลิศสั่นตั้ง ห้าร้อยสี่สิบโอ้ น่าเข้าน่าเข้าช้าไว้ เอาละตั้งสิบสองนาทีผ่าน ห้าสี่ศูนย์สิบสองรอบเอาละตั้งมา กลับขอบพระคุณคาราบาวแล้วก็ กาแฟนะครับวันนี้ผู้ใหญ่ใจดีมาฝากทุกคืนเลยผู้ชมอ่า ข้าวปลาอาหารครบเครื่องเรื่องกับข้าววันนี้ก็ยกให้แม่ครัววัดบางช้างเหนือถือว่าเป็นเชฟที่ฝีไม้ลายมือแม่ครัวนะสุดยอดอ่าหัวค่ำเป็นข้าวสวยรอบดึกเป็นข้าวต้มสิบห้าคะแนนครับลูกแก้วได้แต้มไปเลยไปเลยตองห้า สิบสองรอบครึ่ง มาแล้วครับลมแรงก็จริงชุดนี้หมายมั่นปั้นมือ อ่าเอาแชมป์ให้หัวหน้าสักทีไว้ ดักหน้าเท้า เอาละตั้งไว้ ไล่กลับไปสิบห้า พับเพียบเปล่า ดักหน้าเท้าค่อยๆค่อยๆโค้งยี่สิบวันนี้เลขาลุนไปไหนพี่วัดอยู่มาปะอ๋อวัดสารแดงอ๋อเขาจะเผาวัดนั้นใช่ไหมอ่ะโอเคครับผมได้บอกนักตะกร้อเออช้าช้าไว้ สิจะเยี่ยมช่วงนี้เขาไม่ค่อยไปกับพี่วัดเลยนะเขามีอะไรกันปะ อ่าดักหน้าเท้าเห็นพร่ำเพออยู่ในเฟซคนเดียว ข้ามเข้าไปเออช้าช้าไว้ไก่เฟี้ยงอะไรมาวะเออห้าตั้ง ไล่กลับไปสิบห้าผมไม่เก่งโซเชียลนะพี่วัดแต่ผมเป็นคนสอดรู้สอดเห็นเสือกนะพูดง่ายๆข้ามเข้าไปอีก อ่าช้าไว้ ตั้งแปรกลับไป ปักเพียบป่วงมือเอาไว้เอาไว้ วันนี้ นครบาลก่อนเลยสองคณะ หมาบวงมือเดี๋ยวดูบางแก้วผู้ชมวันนี้ผมคุยกับหลวงพ่อวัดบางแก้วละวันนี้ถ้าบางแก้วได้แชมป์นะเป็นหมื่นผมบอกเลยอัดฉีดนะเป็นหมื่นอ่า วันนั้นมะนาวตัดลูกละสามพันเอาละตั้งวันนี้ถ้าบางแก้วได้แชมป์ละมึงรวยไม่รู้เรื่องละ หมาบวงมือโค้งจัดช้าแต่จะแชมป์มันต้องถามสุวัฒน์ก่อสร้างก่อนเยี่ยมสิบห้าแต้มไปแล้วเว้ยสิบสี่นาทีสิบเศษห้าร้อยเจ็ดสิบอย่าหยุดสิครับบทเป้า ทำท่ามาดีแต่ก็หยุดซะแล้วขยับมาบวกมือ